อยู่ดีขึ้นไหนโดยเฉพาะเอางี้เด็ก Gen Z
ผมเนี่ยเป็นคนที่ย้ายมาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ฮะ
เพราะผมเห็นว่าท่านพีรพันธ์เนี่ยทำอะไรแล้วทำจริง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายที่ท่านพูดมาทั้งหมดคือกันออกมาจากความคิดของพวกเราผมเนี่ยอยู่กับการเกษตร
อืม
ที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าผมมาเล่าให้ฟังว่าเกษตรผมมีปัญหา ชาวบ้านผมเดือดร้อนเรื่องที่ดินมีปัญหา
ฮะ
เรื่องปุ๋ยแพงมีปัญหาท่านพีรพันธ์ตอบโจทย์ผมได้หมดเลย
ว่า
หนึ่ง ที่ดินทำกินต้องตั้งศาล เพราะเวลาเราทะเลาะกันเนี่ยรัฐกับประชาชนเนี่ยทะเลาะกันประชาชนเสียเปรียบ
อืม
แล้วก็ต้องไปขึ้นศาลแพ่งใช้เวลานานไหมนาน
น่ะ
ทำไมไม่ตั้งศาลที่ดินโดยเฉพาะนี่คือคำตอบของ
อ๋อ
ศาลที่ดิน
พีรพันธ์
ก็จะมีศาลช่วยสำหรับ
สำหรับ
ก็จะมีศาล
ตัดสิน
เกษตรกร
ที่ดิน
ที่ดินเลย
นี่ คือคำตอบเฮ้ยผมบอกให้ใช่เลยพี่ถ้าอย่างนี้ชาวบ้านเอาเอกสารไปเดือดร้อนไปยื่นต่อศาล
อืม
ศาลเรียกคนมาไต่สวนพิพากษาเสร็จจบไหม
อืม
ให้ง่ายๆแค่ไปยื่นคำร้องไม่ต้องมีทนาย
นี่คือศาลที่ดิน
อ๋อเพราะบางทีเสียค่าทนายมันก็ค่าใช้จ่ายชาวบ้านไม่มี
เป็นระบบศาลพิเศษใช่
อ๋อก็ขึ้นตรงกับศาลเลย
ใช่ ให้ศาลเรียกพยานได้เองหมด
สองเรื่องปุ๋ย คุณวดำปุ๋ยแพงอ่ะแล้วบ้านเราเป็นเกษตรกรรมแล้วทำไมต้องสั่งซื้อปุ๋ยมาตลอดเลย
ต้อง อืม
ปุ๋ยนำเข้ามาจากต่างประเทศ
ครับ
ขึ้นลงตามราคาผันผวนตามค่าเงินตามอะไรก็แล้วแต่แต่บ้านเรามีโพแทส NPK
เรามีหมด
ทำไมไม่เอาตัว K มาใช้อ่ะ
หมายถึงเราก็ใช้ตัวโพแทสอยู่แล้ว
เรามี K เรามีโพแทส คือ ปุ๋ยคือ NPK
อืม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 
ยูเรียเนี่ยต้องซื้อต้องนำเข้าฟอสเฟตก็ต้องนำเข้า
ฮะ ต้องนำเข้า
K เนี่ยก็ต้องนำเข้าแต่เราเนี่ยมีแต่เราไม่เคยเอามาใช้
อืม โพแทสเซียม
โพแทสเซียม
ครับ
เราก็ยังต้องนำเข้าอยู่ดี
ชัยภูมิโคราชอุดร
อืม
เพราะงั้นเราต้องเอาโพแทสขึ้นมาพอเรามีโพแทสปั๊บเราจะเอาโพแทสเนี่ยไปเจรจาต่อรอง
อ๋อ
รัฐเนี่ยจะต้องพาเดอร์
อ่า
นะจะต้องเจรจาต่อรองกับประเทศที่มียูเรียประเทศที่มีฟอสเฟต
ครับ
ว่าเรามาแลกกัน
เรามาแลกกัน
อืม
นะครับก็จะทำให้เรามีโพแทสคือแม่ปุ๋ยหนึ่งตัวแล้วมาผสมเองก็จะง่ายขึ้น
ลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุนแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคำว่ายูเรียหรือไนโตรเจนเนี่ยน้ำมันก็มีโรงกลั่นไฟฟ้าก็มี
ครับ
ทำไมไม่เอา by-product มาทำยูเรียด้วย
อืม
ถ้าได้ทั้งยูเรียได้ทั้งตัว K สองตัวรวมกันประเทศไทยสบายเลยต่อไปเป็นผู้ส่งออกปุ๋ย
อีกหน่อยเราไม่ต้องไปนำเข้าปุ๋ยแล้วเราเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยแล้ว
ถูกไหม ครับมาถึงเรื่องเกษตรกรก็เช่นเดียวกันอีก ทำไมคนขายข้าวเปลือกมันจนจนทำไมคนขายข้าวสารมันรวยรวย
เออทำไมฮะ
ผมก็นี่ไงมาบอกท่านท่านบอกว่าก็เฮ้ยเราก็ช่วยเขาสิเรามาร่วมกันดิเราเป็นรัฐ ลงทุนในเรื่องของโรงอบโรงสีต่างๆให้เขาเอาข้าวเปลือกมาให้เราสีเสร็จแล้วขายเป็นข้าวสารบรรจุถุงเสร็จแล้วพอได้ข้าวสารปุ๊บก็เอาเงินข้าวสารนั่นแหละไปจ่ายไปคืนให้กับเกษตรกร
อืม อืม
อ๋อ
ไปขายข้าวเปลือก
ครับ
ผมคำนวณแล้วนะคร่าวๆสมมุติว่า15 ตันเข้า15 ตันเข้าข้าวเปลือก
อืม
เป็นข้าวสาร10 ตัน10 ตันเนี่ยเฉลี่ยราคาเฉลี่ยตอนเนี้ย30 บาทต่อกิโล
อืม
หมื่นตันคือได้ 300,000 300,000 แบ่งให้เกษตรกร
อืม
75% รัฐเอาไป 15% เป็นค่าบริหารจัดการ
อืม
10 75% คือ 225,000 คูณกลับไปเป็น
ก็คือเกษตรกรได้
เงินก็คือข้าวราคาตันละ 15,000 บาท
แล้ว
15,000 บาท
ก็คือกลับไปเหมือนเดิม
เปลือกข้าวก็สามารถเอาไปขายให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
เขาก็เลยมีนโยบายประกันราคาข้าว
อ๋อก็คือมีประกัน
ไม่ใช่ประกันแต่เรา
ไม่ใช่ประกันเป็นอะไรครับเห็นเขียนว่า 15,000 เป็นอะไรครับ
15,000คือราคาข้าวที่เกษตรกรจะขายได้
อืม
ก็คือเรามาร่วมกันขายข้าวเปลือกจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารพอเรารัฐเนี่ย
ครับ
แปรรูป
แปรรูปเป็นข้าวสารพอข้าวสารเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไปคืนคำนวณย้อนกลับ 225,000 เป็นเงิน 15,000 บาทต่อตันข้าวเปลือก
นะ
เฉลี่ยประมาณนั้น
อย่างนี้เป็นต้น
เกษตรกรจะยกฐานะจากผู้ผลิตเป็นผู้ประกอบการ
อ๋อ
อ๋อก็เป็นการยกฐานะให้เกษตรกร
พูดง่ายๆวันนี้เราไม่ขายผลผลิตอย่างเดียวเราอยากให้เกษตรกรขายผลิตภัณฑ์ด้วยเพราะงั้นเหมือนกับให้กฎหมายคุณอรรถวิทย์ทำเรื่องปาล์มก็เหมือนกันให้คุณอรรถวิทย์พูดเรื่องปาล์ม6 บาทใช่ไหมอย่างเงี้ยก็คือการแปรรูป
คือทุกที่พูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือธนาคารเครดิตบูโรหรือเรื่องปุ๋ยเนี่ยมันคือเรื่องของทุนผูกขาดคือทุนผูกขาดคุณมดมันคือการดีไซน์มันคือการออกแบบความจนไว้ให้เราล่วงหน้าแล้ว
อืม
เขารู้เลยนะว่าฤดูกาลนี้4 เดือนนี้ราคาก็น่าจะเป็นเท่าไหร่เราเคยแปลกใจไหมขายข้าวได้เท่าไหร่ราคาปุ๋ยยาฆ่าแมลงมันไปรอเพราะมันนำเข้า 100% ยังไงรัฐก็ต้องผลิตเองยังไงรัฐก็ต้องชี้นำตลาดหรือแม้กระทั่งกลุ่มธนาคารที่ผมบอกทำไมในสหรัฐอเมริกาเวลาเราจบมาจากนู่นเวลาไปกู้เขาอะทำไมดอกเบี้ยเขามันแข่งกันแต่ละแบงก์มันไม่เท่ากัน
อ่า อืม
ทำไมเมืองไทยมันเท่ากันหมดอะ
เออเออจริง
คุณเคยเห็นไหมความแปลกใจป่ะ
อ่ะจริงๆทำไมอเมริกาดอกเบี้ยแต่ละแบงก์เขาแข่งกัน
ใช่
บัตรเครดิตเนี่ยมันแต่ละประเภทใช่ไหมดอกเบี้ยไม่เหมือน
มันแตกต่างกัน
บ้านเราเหมือนกันหมดสาเหตุเพราะอย่างที่ผมบอกอะเครดิตบูโรบ้านเรามันพิสดาร เครดิตบูโรเกิดจากอะไรรู้ไหมที่เขาเช็คเครดิตอะทุกธนาคารก็หุ้นเงินกันเพื่อตั้งองค์กรนี้ เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะมีปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีรอยด่างนิดเดียวอ่ะเขาไม่ให้เราเข้าแล้ว
มันก็เสียสิทธิ์ไป
แช่แข็งเลยแต่ถ้าเมืองนอกไม่ใช่นะครับประเทศที่เขาชั้นนำของโลกเนี่ยเขาแข่งกันว่าเฮ้ยใครที่ตัวเลขสูงๆดอกเบี้ยจะต่ำมันถึงมีการแตกต่างเรื่องอัตราดอกเบี้ยไงทั้งหมดที่ผมบอกว่าผูกทุนผูกขาดคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในประเทศนี้และเขาไม่พูดกันเพราะเขาคือทุนสนับสนุนการเมืองในหลากหลายพรรคการเมือง
ครับผม
เพราะฉะนั้นความ
ผมถึงบอกว่าทุนพวกนี้วันนี้สำหรับประเทศไทยมันไม่ใช่แค่คุณผูกขาดแต่มันเป็นทุนปีศาจ
คุณใช้คำว่าทุนปีศาจ
ทุน
ทุน
เลย
ปีศาจ
ปีศาจเหมือนกันเลยที่ผมจะทำเนี่ยก็ต้องทุนกับทุนชนกับทุนพอสมควร
เรื่องปุ๋ยเนี่ยกระจุกเลยเนี่ย
ทั้งปุ๋ยทั้งพ่อค้าคนกลางนะครับต้องเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วต้องบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนเกษตรกรให้มันเป็นธุรกิจการเกษตรเพื่ออะไรรู้ไหมเด็กรุ่นใหม่ที่เมื่อกี้คุณมดดาบอกว่าแล้วเด็กรุ่นใหม่หรือเจน
กลับบ้าน
ต่างๆจะทำอะไรเขาจะได้เห็นไงว่าทำเกษตรก็รวยได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีฐานข้อมูล เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดรู้ข้อมูลตลาดจะปลูกอะไรจะทำอะไรให้สอดคล้องกับตลาดเราก็จะเปลี่ยนเกษตรกรเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือนะฮะยัง smart farmer ระบบไอ้ smart farm ต่างๆก็เข้ามาไม่แน่ประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนจากประเทศที่จะหวังว่าจะเป็นอะไรอุตสาหกรรมอาจจะมาเป็นเกษตรอุตสาหกรรมก็ได้
นี่คือสิ่งที่ Gen Z จะได้
เราจะเป็นครัวโลกก็ได้
นี่คือเด็ก Gen Z ได้เพราะเด็ก
เด็ก Gen Z เนี่ย
Gen Z เขาถามว่าไงไหมคุณอรรถวิทย์
กลับมา
มันไม่ใช่มีแต่ในกรุงเทพ
เขา ไม่เอาจริงตัวเองมีโอกาสได้ไปหลายจังหวัด
เออ
เด็ก Gen Z
เด็ก Gen Z เขาถามว่าไงรู้ไหม จะทำงานไปทำไม
อ่า
ทำงานไปก็ต้องไปเสียภาษีแพงๆ
ครับ
ทุกวันนี้เสียภาษีชีวิตเขาก็ไม่เห็นจะดีขึ้น
อืม
อ่ะคุณอรรถวิทย์เนี่ยนะคุณอรรถวิทย์ก็น่าจะเป็นคน Gen X Gen Y เหมือนมาดามเนี่ยแหละคุณอรรถวิทย์จะตอบเด็กเหล่านั้นว่ายังไงฮะ
คือผมจะไม่ยอมให้ทุนผูกขาดเนี่ยเขาดีไซน์เขาออกแบบความจนไว้ให้เราล่วงหน้า ชีวิตต้องไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดพวกนี้อยู่ที่ทุนผูกขาดจริง ๆ แล้วก็ขณะนี้เดี๋ยวมีการปรับรูปแบบภาษี ตั้งใจจะทำจะเอา LTF กับพวกดารานักแสดงต่างๆ หรือว่าเวลาขายออนไลน์เนี่ยบางทีเรารวยไวจนเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าปีไหนเรารวยแล้วอ่ะเราไปซื้อ LTF กองทุนเก็บได้ไม่ต้องเสียภาษี คือปีนั้นไม่ต้องจ่ายภาษีไปซื้อเงินกองทุนเก็บไว้ แล้วพอรออีก 3 ปี 5 ปีไปเคลมกลับได้ เพราะบางปีมันจนไง
ฮะ
เพราะไอ้นี่เขายกเลิกไปนานแล้ว
รายได้มันไม่เสมอภาค
ใช่ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอากองทุน LTF เนี่ยกลับมาให้กับคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เคยได้ประโยชน์จากมาตรการรัฐเลยอ่ะ
ครับ
ก็สำหรับคนชั้นกลางก็จะมีมาตรการภาษีลงไปช่วย กลุ่มนี้ต้องช่วยจริงๆ เพราะว่าเวลาเขาแจกเงินทีไรไม่เคยได้เลย ก็จะเอาเรื่องของกองทุนกลับมาช่วย
ครับผม
จ่ายภาษี save ไว้ก่อน ปีนี้รวยไปซื้อกองทุน อีก 3 ปี 4 ปีไปเคลมคืนกลับครับ
อ่า